เล็งเป้าไม่ หัวแตกกระโดดมาเหี้ยแม่ง ปุ๊บเป้ง แตกหนึ่งมาดาฟัก ฮันแน่ มากับพี่อีกเส้นเคยอะครับแม่สาว ชุดแดงอาหมวยจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม อะไรครับเนี่ย แม่ง มันจะเลือกปืนไหนวะได้หมดอะกูอะ ปืนเอ้ยดีเซอร์เหรอจ๊ะขอเม็ดเดียวนะคือแบบเม็ดเดียวล่วงอะ ดูนะ โผล่มาเป้งไม่โดนแค่วอร์ม ไม่ได้วอร์มอะ เป้งเฮ้ย เป้งไอบอสวย เป้งสวยสวยที่อะไรไม่โดน เจ็บเจ็บไม่โดน เฮ้ยโอ้โหที่แม่งไม่ได้ละสัตว์ พันยาก่อนละกันไอ้เหี้ยอัดแต่ตัว สาเลยเฮ้ย เชี่ยแม่งโปรไอ้เหี้ย ไอ้ห่าแม่งไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเหี้ย เล่นโปรอ่ะไม่ได้นะ เฮ้ย มันจะโปรได้ยังไงเมื่อกี้ กูแค่แบบวิ่งไปอ่ะตะเกียนะ มาเอาจริงละเฮ้ย ซ้ายหรือขวาจังหวะนี้กระโดดนี่เป้งไม่โดนแม่ง เป้าไม่เฮ้ย เล็งเป้าไม่ หัวแตก ยืดเอ็กไปหนึ่งทีอะครับ โซสุดโซสุด สุดพี่มันแรง บางกอดบอดี้ ขอเล่นซองควงนะ ขอเล่นปืนที่แบบถนัดถนัดอะไรเงี้ย จะได้เล่นแบบเหมือนโปรเลย คือแบบ ถ้าเป็นซองควงนะคือแบบ เม็ดเดียวอ่ะเอาจริงๆนะคือแบบเม็ดเดียวรู้เรื่องมา ไม่ได้เก่งแต่ปากนะกูอะ เป้งไม่โดนเป้งไม่โดนเอาเหี้ยสองนัดละ ปึ๊บนี่เห็นปะเข้าหัว กระโดดมาเหี้ยแม่ง โอ้โหแม่งไม่มีเหลืองเลยกูจะคมเกินไปแล้วนะ เห็นปะคือแบบพี่แม่งคมเกินอ่ะบอกไว้ไอ้เหี้ย กูไม่ได้โม้เลยเว้ยมึงก็แค่ดูอ่ะเหี้ย เดี๋ยวจะหาว่าพี่โม้อีกไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแน่เข้าหัวนะหน้าเข้าเอ้ยเข้าตัว ไม่ไล่นะเฮ้ย ไม่นับละกัน มาดิ ปุ๊บเป้ง แตกหนึ่งมาดาฟัก เชี่ยแม่งโคตรคมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบโหดอะครับ จะมีคนเอาพี่ลงหรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยมันจะมีใครเอากูลงหรือเปล่านะ เย่ดูเชิงดูเชิง โอ้โห SVD เหรอจ๊ะ มาดิได้หมดอะปืนไหนอะ ดัน ปิ๊บ เฮ้ย กูจะโหดเกินไปแล้วนะเหี้ยคือแบบเก่งเกินโอ้ เฮ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียวล่วงไอ้เหี้ยร้องอ่ะแม่งเล่นโปแม่งเล่นโปอ่ะไอ้เหี้ยไอ้นั่นน่ะดูจากทรงเลยไอ้เหี้ยหน้าเบื่ออ่ะ เฮ้ยดันขวดเหรอวะมาดิปึ๊บปึ๊บมาเจ็บนั่นน่าพันยาหรือเปล่าน้อง ให้โอกาสปุ๊บไม่โดน ดัน ปุ๊บโอ้ยเหี้ยเลยชิบหายละเป้งโอ้ยโคโน่ มา จุกหลบจุกหลบ กด skill เป้งไม่โดนกระโดด เป้งเอ้ยไม่โดนอีกละเชี่ยเชี่ยปึ๊บ ต่อให้ละกันคือแบบไม่อยากจะชนะไงคือแบบ กลัวแบบไอ้เหี้ยแม่งร้องโปรอ่ะกูจะแบบเรียนติดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยยิงหัวอย่างเงี้ยเรียนติดไม่ได้เลยเว้ยคือแบบ มันก็นึกว่าโปรจริงแหละไอ้เหี้ยถ้าจะโหดขนาดเนี้ย กูพูดเหี้ยอะไรวะ โอ้ย ขอเล่น Desert นะ ขอแก้ตัวไอ้เกมแรกอะ แม่งโดนแม่ง Desert เปิดหัว เจ็บ ไม่เข้าหัวเลยนี่ไม่นับนะไม่เข้าหัว มาดิออกมาดิ ปึ๊บโอ้โหเลยชิบหายละไปจังหวัดเลยได้ไงเป้งมาระยะจูกกระดูกแตกหัวมึงเหี้ยอย่างเอาครับจาน ก็5-2อะไรครับก็โหดนะครับ น้องๆก็คิดดูเอาว่าพี่โหดแค่ไหน10 เกมเรียนติดใช่ปะก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง20ไลค์แค่นั้นแหละ เดี๋ยวพี่จะแบบทำคลิปแบบเล่น20เกมชนะ20เกมให้ดูนะไม่เชื่อใช่ปะ กระทืบไลค์คลิปนี้ คอยดูนะไอ้เหี้ยพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูทำให้ดูถ้าคลิปนี้ถึง20ไลค์มา เฮ้ยเฮ้ยอ๋ออายุโอเคหรือเปล่าเฮ้ยปุ๊บ เป้งไม่โดน เฮ้ยทรงแบบอายุโอเคนี่หว่าเหี้ยปุ๊บอายุโอเคคือเหี้ยไม่ใช่นี่หว่า โดนไปเหี้ยอย่างกระดิ้นเลยเหี้ย นอนแองแรง โอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะไอตัวนี้แม่งห้าวจัดเดี๋ยวมึงเจอกูเหี้ย มาเอ้ย เป้งไม่โดน ไม่โดนเฮ้ยเข้าดิปุ๊บโอ้โหไม่โดนเฮ้ยเหี้ย เป้ง จุกหลบจุกเฮ้ยโอ้โหกระสุนไม่ออกเป้ง เหี้ยแม่งไม่โดนฮึบปุ๊บโอ้โหไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้เป้งไม่โดนชิบหายละไอ้เหี้ยแม่งจุกหลบก่อนละกัน ยิปปี้ขอกูพันยาก่อนเด้อไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งดันมาเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งดันมาใจเย็นนะ มันคงจะไม่เห็นกระโดดออกมาเป้ง แน่ให้พันยาก่อนละกันมา ฟุบ ฮึบจุบจุบจึ๊กจิ๊ก เป้งทำไมไม่โดนวะมันไม่ใช่ละ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งโปรหรือเปล่าวะแม่งโปรวาร์ปหรือเปล่าวะไอ้ห่า ไม่ใช่แล้วกูว่าไอ้เหี้ยปกติแม่งกูแม่งแบบเปิดหัวเปิดหัวอะไรเงี้ย ได้จับสองควงละ เฮ้ยสงสัยจะแบบสองนัดล่วง ไปไหนล่ะจ๊ะ จ๊ะเอ๋ อะไรครับเนี่ยมา อยู่ไหนหรอ เป้ง เป้งไม่โดนเป้งไอวอสวย ลบ ปุ๊บแตกหนึ่ง motherfucker เป็นไงเหี้ยถึงกันร้องฮ่า แม่สาวน้อยอ่ะเดี๋ยวพี่จะไม่ต่อให้ละนะพี่ขอจริงละกันนะ เจออาหมวยสุดแดง เหี้ยมาพร้อมกับยิงแต่หัวอะไรเงี้ยมาเอ้ยขวา เอ้ยเอ้ยเหี้ยแม่งมาละ ขอแบบจุกก่อนเป้ง เป้ง หัวแตก ขอเต้นท่าหนึ่งสเต็ปละกัน โอ้โหแม่งกูแม่งคมอ่ะบอกแล้วว่า2 เม็ดไอ้ตะเกียเนี้ย ไอ้ห่าแม่ง ยิงเม็ดแรกไม่โดนเม็ดที่สองไม่เหลือไอ้เหี้ยเข้าหัว ถามจริงมีใครจะโหดเท่ากูนี่อีกปะฮัลโหล มีใครจะโหดเท่ากูอีกปะกูถามจริงอะเนี่ย คือแบบโหดเกินไปแล้วกูอะ เฮ้เป็นไงล่ะ เฮ้ย ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กเฮ้ยตัดตัวไม่ไหวนะไอ้นายมึงจะทำอย่างเอ๊บโอ้โหเข้าหัวแม่ง อ๊บ ไม่มีเหลืองไอ้เหี้ย กูจะเก่ง กูจะเก่งเกินไปแล้วนะ เบื่อว่ะไอ้เหี้ย เบื่อตัวเองที่เล่นเก่งอะไรเงี้ย เบื่อโคตรเบื่อเลย มาโดนช่วย ปึ๊บปึ๊บไม่โดนเชี่ย ชุดโอ้ยเชี่ยชิบหายละ เฮ้ยโอ้ป๊าบ ป๊าบจุกหลบยิงหลบยิงจุกสวย ปึ๊บจุกเฮ้ยจุกหลบดิ ไหนล่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้เขาหัวชิบหายละไอ้เหี้ยแม่งร้องละเอ้ยเอ้ยแม่งกดยับละได้แต่มึงเจอกูเหี้ยกดยับใช่ปะ มาออกมาดิวัดเปล่า ขอพันยาก่อนละกัน ทีมันยังพันเลยเหี้ยออกมาดิวัดหรือเปล่ามา โอ้เข้าหัวไม่ตายเหี้ยเท่าไหร่วะ300เหรอวะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ โปรหรือเปล่าครับแล้วนอนคือแบบแม่งโปรอ่ะกูดูจากทรงละไอ้เหี้ย มาดีเซิร์ต พอดีว่าแบบเม็ดเดียวเรื่องอะไรเงี้ย ขอเม็ดเดียวนะเกมเนี้ย ไม่รีรอไม่เหี้ยอะไรไม่ได้โม้เหี้ยอะไรจะทำให้น้องๆดูนะว่าพี่แบบเล่นเม็ดเดียวจริง มา ต้องแบบ เล็งให้ดีๆก่อนนะก่อนจะยิง เป้งโอ้โหชิบหายแล้วไอ้เหี้ย <laughs> หยอกหยอกเป้ง2 เม็ดละกันไม่มีพลาด เป็นไง น้องๆก็เห็นความโหดของพี่หรือยังครับ แค่นั้นแหละพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรนะคือแบบ ก็เห็นกับ
I see you all.
ตาว่าพี่โหดนะครับ
I see everything now.
วงการ Free Fire อ่ะตอนนี้คือแบบพี่แม่งมาแรงสุดแล้วไอ้เหี้ยแต่ไม่มีคนดูนะไอ้สัตว์ ก็ฝากน้องๆแบบติดตามพี่ด้วยนะครับผมก็แบบพี่ก็ตั้งใจทำคลิปมากๆนะ ทำทุกวันทุกวันทุกวันเลย คนที่อะไรเล่นโหดขนาดนี้เฮ้ยคนที่อะไรเล่นโหดขนาดนี้ไม่มีคนติดตาม เสียใจว่ะคือแบบพี่เพิ่งทำไงก็แบบนี่นะถ้าใครที่อยากเข้า clan พี่ก็แบบ นี่นะครับพี่ก็มี clan นะครับพี่เพิ่งสร้างเองเด้อ clan UNINE นะครับผมถ้าใครที่อยากเข้าก็เม้นมาได้นะครับรับหมดอ่ะไม่มีแบบยังไงอ่ะ คือแบบไม่มีการ test เว้ยเหี้ยตอนเนี้ย clan กากๆอ่ะเลเวล1เพิ่งสร้างไง ก็แค่นี้แหละครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า ครับผม